หมอนทองยั่วๆเลยจ้า ทุเรียนลูกนี้น้ำหนัก 3 กิโลนะคะ ตอนที่ยังไม่ปอกเนาะ ยังไม่ผ่า อันนี้ผ่าเสร็จแล้วเหลือ 1 กิโลกรัมนะคะ เนื้อล้วนๆเลย เหลืองอ๋อยเลย ชิมดูรสชาติว่าหวานไหมทุกคน นี่แหละลูกแรกของปี ที่ได้ชิมพูใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ บ่มีเม็ดเลยจ้ะ โอ้ เม็ดลีบมากเลย เม็ดลีบมากเลยนะคะ หวานจ้ะ เจ้าของสวนก็เพิ่งจะได้กิน นี่แหละลูกแรก มาค่ะ กินด้วยกันเพื่อนๆ ปอกแล้วก็อดที่สิถ่ายคลิปบ่ได้เนาะพี่น้อง ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะ เพื่อนมันสิว่า เอ้า ปานนั้นว่ามีสวนทุเรียนคือบ่เห็นถ่ายคลิปกินทุเรียนเนาะ มันสิว่า บ่ได้กินอวดผู้ใดดอก จัดไปตามคำเรียกร้องนะคะ จัดไปตามคำเรียกร้องจ้า โอ้ย พูนี้ได้กินเบิดมันพี่น้อง อื้อหือ ยั่วๆเลย ยั่วๆเลยจ้า หวานมันจ้ะ คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง มันจะยั่วเพื่อนๆเกินไปเนาะ จบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า